สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ออยพาทุกคนมากางเต็นท์กันบนภูเขาสูงเลย น่าจะเป็นเนินเขาสูงมากกว่า แล้วก็หมอกเนี่ยลอยผ่านหน้าไปแบบสวยงามมากๆ เราเนี่ยอยู่ในหมอกเลยนะทุกคน ที่ตรงนี้นะคะ อยู่ที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี อยู่แถวๆบ้านออยเอง เราจะเจอบรรยากาศแบบนี้ได้เนี่ยประจำมากที่อำเภอโป่งน้ำร้อน คุณป้านะคะ เขาก็เอากระติกน้ำร้อนมาให้นะคะ น่ารักมากๆเลยก็คือมาให้ชงกาแฟกินตอนเช้า ทุกคนลองดูสิคะว่าบรรยากาศรอบๆเนี่ยมันหมอกเต็มไปด้วยหมอกทั้งนั้นเลยอะ คือดีใจมากที่ตื่นมาตอนเช้าเห็นอะไรแบบนี้ ก็เลยน่าสดมากเลยทุกคน มันต้องเก็บไว้เป็นที่ระทึกหน่อยนะ <laughs> แล้วอากาศเนี่ยมันก็เริ่มเย็นแล้วก็หนาวมากๆ ลมมาแรงมากทุกคนต้องใส่เสื้อหนาวกันหมดเลย แต่ก็มีความสุขนะคะ ผิงกองไฟคุยกันสุดยอดไปเลยอะ แล้วน้องหมาเนี่ยเขาก็มา มนุษย์ทำอะไรกันเนี่ย มีของกินให้เราไหม ไหนๆของกินมีปะ อ้าวหลอกกันนี่หว่า ไปดีกว่า เฮ้ยจริงๆเลย แล้วเราจะเห็นนะคะว่าลมเนี่ยพัดแรง แล้วก็ต้นทุเรียนเนี่ยก็โบกสะบัดไปกับลม ก่อนจะเป็นต้นทุเรียนหรือว่าลูกทุเรียนให้เรากินนะคะ เขาก็จะเป็นดอกเล็กๆแบบนี้มาก่อนค่ะ แต่เราก็ต้องตัดแต่งเขานะคะ ให้เหลือลูกเดียว คือลมแรงมากทุกคน หัวเนี่ยเถิงหมดเลยนะ คือแบบโอ้ยทั้งหนาว แต่เราแบบชอบมากเลยอะ ดอกหญ้ามันปลิวสวัยไปกับสายลมอะ มันหาดูแบบนี้ไม่ได้ง่ายๆเลยนะ คือถึงมันจะแบบธรรมดาแต่มันสวยอะ สวยแบบธรรมชาติจัดสรร บ๊ายบายดีกว่านะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ